สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ มาบ้านลุงพลนะคะ มาหาน้องๆด้วยนะคะ มาธุระด้วยนะคะ วันนี้มาธุระด้วย อะไรวิ่งมารับเลย อือหือ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวให้แม่เข้าไป ให้แม่ปานเข้าไปนะ มะเขือนะ น้องมะเขือนะ อืม โน่นโน่นมาแล้วคุณชายนิก อ่า เดี๋ยวแม่เข้าไป เดี๋ยวแม่เข้าไปทำธุระด้านในเนาะอืมชูลูกชิ้นมาฝาก อืม จึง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  อืม นะคะ ก็มาไปบูชานะคะ ให้กับ เอฟ ซี นะคะ นี่รีบไปรีบมานะคะ เดี๋ยวจะไปธุระต่อนะคะ นี่ค่ะ โอ้ โอ้ นี่ค่ะ เฮ้อ บูชามาสามอันนะคะ องค์ละ ต้น กล่องละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวจะห่อให้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็มาบ้านงานนะคะ ก็จะทำบุญให้กับ คุณตาลิศนะคะ ก็ตาลิศก็ไปสบายแล้วนะคะ ก็ทำการเก็บกระดูกนะคะ แล้วก็ ทำบุญนะคะ ทำบุญใหญ่ให้เลยนะคะ ทีเดียวนะคะ ค่ะ ให้ทีเดียว อืม พี่เอ ใหญ่ละ ก็กำลังจะจัดกองบุญนะคะ ด้านในก็เตรียมกองบุญนะคะ นี่เตียงนะคะ โอ้ย ก็หลังจากที่นี่สปันก็มาบ้านงานนะคะ มาบ้านงาน มา เตรียมกองบุญนะคะ มาเตรียมกองบุญ มา อะไรนะคะ ค่ะ ก็ข้างในก็ยังเตรียมกองบุญนะคะ เก็บกระดูกแล้วก็ทำบุญเลยนะคะ ทำบุญใหญ่เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอ เพื่อนมานะคะ ค่ะ ก็จะมา ร่วมทำบุญกับเขานะคะ ค่ะ ชื่อเลยนางทางเลย นางทางเลยนางทางพื้นบ่ บ่เออคือเขาก่อนเด้อ
อันลูกเคยแม่ปุ๋ย ครับ
นั่นล่ะ เดี๋ยวเทนะนี่ก็ได้
ก็ไปเอารถไหม เจ๊ก่อนนะ
นี่ได้ยูชิแล้วนะ
ไก่ ไปหาหมอ แม่จะถือว่าถ้าไม่ไปบอกเออมึงเล่นกันกันไม่ไป
เอาไหม เอาหลาน ลงกระดับนะมากับแม่
เอามาพี่เอามาพี่ เอามา
อ้าวอันนี้นะคะเออมาอยู่น้ำได้แม่เสก
คนคนละมัดม้วนบอกคนละมัดเปลี่ยนไว้
มาได้
ได้หรอ
เดี๋ยวสะพานก็จะเข้าไปด้านในนะคะเข้าไป
มันสบายที่คุณเหมือนที่บอกเลย มันขอเอ็ดโก้เอ็ดโก้เอาหนา
ค่ะก็จะเตรียมทำกองบุญ ยายละนะคะ ดูรองเท้า ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ด้านใน ค่ะก็ทำกับข้าวนะคะ
บ้านกกตูนนะหาหลายที่เบิดบ้าน บอกเออเราบอก แต่บ้าน เอากินมัน
นี่เด้อวันละมักเอาเด้อ
เงียน อะไรพวกนี้ ตำ
คือ
เบอร์ยังดูบ่หาเอาออกเลย พัดพัดมาปั๊บปั๊บไว้ยัง แล้วคนหาไปป้อมหาหมดแล้วเหรอ เอาออกเครื่องไว้มันก็เห็นก็เห็นแล้วมันบอกว่าออกมาแดด เมื่อหอดเมื่ออะไรบอก ว้ายยังเลยยังมาให้พวกกินข้าว ราคาหันยังยังหันยังไกลบ่
ช่วยช่วยหัว เออช่วยสียาวๆนะเนี่ยทำไม สองนิ้ว แจ้งข้าวเขากินหรือเปล่า แจ้งข้าว
แล้วเลย เจ้าของแกงอยู่เลย
ทำกับข้าว ทำกับข้าว ทอดไก่ ย้อน ตัวนี้มันโค่นสบายตัวนี้นะ เออตัวนี้มันเกลี้ยงร้อยตัวนั้นนะมันมี น้องเขาก็บอกว่า
กะนี่พ่อน้องไก่เหมือนกันตั้งตอนสุดท้ายนี่พ่อจะเป็นหมูทอดหรือ กันได้มาอยู่กัน แล้วก็เป็นการเรียน ที่จะดูถูก ว่าเราหน้ามันติดอยู่ คนหน้ามันมา ไม่ได้พูดมา
อยู่ที่นั่นเดียว ขายเลยแล้วจะขายเลย
เราไปเสื้อหนังนะ
เออขายเลยเออ เออเดี๋ยวเศร้าเลยค่ะ อะไรวะ
ตัวนี้ชุดเราได้จะเป็น ตัวนี้ก็ชุกอะไร
ลุกแล้ว มีไฟโลกแล้วก็
เอาตัวนี้ชุดเนาะชุดตัวนี้เนาะ อันนี้นะมักเรียบร้อยเลย
มักกับตัวนั้นนะตัวนั้น
ก็บ่เห็นแต่ตีนไก่เลย
เห็นบ่
บ่เห็นว่ะ
ไม่เห็นเลยบ่ เนาะมาแล้วยังหาจักมาแล้วยังกินเลย
ใส่ถุงไว้
แรกเขาจะหาเบิ่ง
มันมักอยู่เลยมักหมู
แข่งผงไว้ให้เด้อ คนเนี้ย
นี่แห้งละมันจะหากันลงธรรมดา
ขายให้อยู่ที่
ไป
ฮะ มาเลยพี่มาถามแล้วก็โทษมาถามมึงนะ ห้าถุง เราจะมาทำมึงไปให้ดีนะ เอาแล้วหกถุงได้ไอ้นี่ลูกไปขายเนี่ยว่าเปล่าปราบยายพ่อเนี่ยโอ้จะเอาไปขายให้หาให้ ไอแดงขึ้นมาเลยจ้ะ ไอแดงแล้วที่ลงมือนะ
พักเถอะ คือไปเนี่ยมันพักแล้วก็มีจุดแล้วพักพักหรอเออพักยาเด็ก วันนี้ตักเทตัวนี้ก็ได้นะเออเทเถอะ เออไม่ยังอะไรก็ป่า แห้งน้ำคือตักมาคือ
เห็นเด้อสีใส่ ตอนนั้นพอดีใส่คนหาก็ไม่เห็น
เด้อมันเด้อมากินเด้อละปุก กินเด้อ
พอสองแล้ว
แหมมอสองแล้วก็ กินกะลากระจุกมอนี่แหละทำให้อ่ะเด้อ
ตัวนี้จะมัน เปิดเนาะเนาะ
อืมวายน้ำมันน่ะกันยัน เทศทุรปานแม่งรอด เออ
มันติดกระทะของหวานเลยนะ
มันเป็นแป้งวันนี้ต้องเติมแป้ง
แม่ ลองใส่แป้งหมด
นี่มันมันไม่เน้นแป้งนะเขาไม่เคยใส่
ส่วนส่วนมากอยู่บ้านนาเขาใส่แป้งอะตาเดียนคู่กับ
เขาคือคอยนาน ใส่อันนั้นก็ได้อยู่ไหน
แป้งโกกี้
เหลือของโกกี้ ผักอยู่
ส่วนมากในบ้านเราจะใส่แป้งอันถุงสีแดงนะ
อืมโกกี้
แล้วก็แถว
แหนอันนี้ว่า
มันมาใหม่
แป้งมาทางเรือมันร่อน
หาล้วน
เอาแม่บอกไปซื้อกับเขา ช่วยใส่ มันติดก้นนี่นะติดคล้ายๆแป้งมันแป้ง พูดเอาในเดือก้นมันนี่เปียกเปียกอยู่ปานมันใหม่ พูดเอาใน อืม อื ม ที่เมื่อแนะนำกับคุณนั่น ไอ้ฟงแล้วนี่ ไปหาย่าเขาโง่แล้วโง่ก็ให้ละ
โอ้โหเบาเลยแท้เลย เห็นปะ
เอ็ดเลอร์นั่นน่ะ
ตาลมได้บ่
เอ็ดกินกับเพลอ
อู้เหรอ
เอ็ดกินกับเพลอ
กินกับปลาลูกน้ำข้าวปุ้น
โอ้บอก
ไปเบ้ข้าวปุ้น
บอกเอาแม่
โอ้จะเอาพัดเนาะพัดแตะ
แหมพัดแสงพัด
แค่แค่
ถ้ามันพัดเบิดมันพัดเด้อ
แค่แค่
แหม
ทั้งเอาไม้เล็กแต่
ทอดไก่ก่อน เอฟ ซี
ได้เป็นบอกว่าตัดตีนไม่ได้กินนี่ก็แม่
อยากว่ามันเองเห็ดใหม่
บ่ว่างบ่ว่าง